ครับ
ลูกค่ะก็รู้สึกเสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้ต้องยอมรับโทษต่อไป
วันนี้ผมจะมาว่า ทำไมผมถึง เอ
อ่ยากจะให้น้องสาวสารภาพว่าทำอะไรลงไปบ้างเผื่อว่าทางกฎหมายจะเมตตาเราบ้างโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาค่ะทั้งนี้จะไม่ไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะไม่อยากจะเห็นภาพที่น้องสาวนั้นถูกตำรวจควบคุมตัวและใส่กุญแจมือนะคะ
อ ถ่ายวิดีโอลง YouTube นะ อืม อย่างแรกเลย อย่างแรก คือ ไม่มีอะไรทำว่างเบื่อ อย่างที่สองคือ เอ่
ขณะที่นางสำราญเพียแก่นอายุ
อ
หกสิบเจ็ดปีเป็นยายของน้องแอ๋มค่ะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ทำเพื่อความสนุกและบันเทิงด้ ว ย
ก็มีเพื่อนบ้านเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องคุณยายก็บอกว่าเริ่มทำใจได้บ้างแล้วนะคะช่วงแรกที่เกิดเหตุอยากจะให้คนร้ายถูกประหารชีวิตตายตามกันไปแต่จนถึงขณะนี้ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะเมื่อจับคนก่อเหตุได้หมดแล้วเชื่อว่าวิญญาณของหลานสาวคงจะไปอย่างสงบค่ะ
แล้วก็ สาม หมายถึงว่าน้องผมอีกสองคนน่ะ ก็ไม่อยู่บ้านเดียวกับผมเป็นน้องไม่เทะโอเคไหม แล้วผมก็ เออชอบทำคลิปด้วย อยู่ วันนั่งเล่นเกมเบื่อเบื่อมาถ่ายคลิปดีกว่า
แล้วคุณยายมีความรู้สึกอย่างไรที่จับฆาตกรได้
ผมจะถ่ายคลิปเล่นเกมนั่นแหละแต่มันถ่ายได้แป๊บเดียวไม่รู้อันไหนจะถ่ายได้ดีที่สุด
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยเพราะว่าวิญญาณหลานจะได้
ถ้าใครรู้ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไปด้วยนะ
ไปเกิดดีถึงสู่สู่
อันนั้นมันถ่ายเล่นเกมไม่ได้พอเข้าไปแล้ว
สุคติ สงสารมากๆเลยขนาดนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเขาทำไมใจโหดอย่างนั้น
พอเข้าไปไม่ถึงหนึ่งนาทีตัดปุ๊บเลย มา
เป็นผู้หญิงด้วยนะเพื่อนเขาด้วยนะ
ตอนนี้ผมก็จะ
ใจนะทุกคนนะเป็นตามกฎหมาย
อืมนี่เย่
ให้เป็นไปตามกฎหมาย
อันนี้ผมผมก็ถอนฟันหมดแล้วอืม
จะโทษประหารหรือว่ามันประหารหรือว่าโทษยังไงก็แล้วแต่ศาลแล้วแต่คดีจะตกที่ตรงไหน
แม่ ไปดูกันเลย
สมควรตรงไหนแล้วแต่เจ้าหน้าที่
ฮี่
ซึ่งทางตำรวจภูธรเขาสวนกวางนะคะตอนนี้ได้มีการทำความสะอาดห้องควบคุมตัวเพื่อเตรียมค่ะ
โอ้ย นี่
นำตัวผู้ต้องหามาควบคุมตัวทำแผนกั้นระวังเอาไว้ป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาใกล้และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยนะคะเพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมตลอด
คือ ใบนะ เออ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ให้ผู้ต้องหานั้นมีโอกาสทำร้ายตัวเองก่อนที่จะถูกนำตัวส่งดำเนินคดีค่ะ
ไม่มีอะไรด้วย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ บายชั่ว
ครับก็เช่นเดียวกับครอบครัวของผู้ต้องหาอีกสองคนนะครับ
ป้าปู ยี่ บายพูดเล่นๆเมื่อกี้
ก็พาออกไปดู